สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดได้เมียสวยเหมือนดาราแต่เจ้าบ่าวหน้าหงิกวงในเผยเพิ่งเจอกันแต่หงิดใจเบื้องหลังเจ้าสาวการแต่งงานในสมัยโบราณมักยึดถือตามคำสั่งของพ่อแม่และคำพูดของพ่อสื่อแม่สื่ออย่างไรก็ตามในยุคสมัยใหม่นี้การแต่งงานแบบคลุมถุงชนได้ถูกขจัดออกไปนานแล้วแต่อย่างไรก็ดียิ่งมีอิสระในการสมรสมากเท่าไหร่วัยรุ่นก็จะแต่งงานกันน้อยลงเท่านั้นนี้คงทำให้พ่อแม่วิตกกังวลอย่างไม่ต้องสงสัยและพวกเขาถึงขั้นใช้ธรรมเนียมเก่าๆเพื่อจัดการสมรสให้ลูกของตนเองดังเช่นเรื่องราวของผู้ชายในเหอเป่ยที่ไม่เคยมีคู่ครองแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ขยันทำงานและมีความรับผิดชอบแต่เพราะบุคลิกเก็บตัวไม่ค่อยพูดซึ่งสวนทางกับสังคมปัจจุบันที่คนหนุ่มสาวต่างกล้าแสดงออกกันทำให้ปัจจุบันนี้เขามีอายุ 29 ปีผู้ชายคนนี้ก็ยังโสดพ่อแม่เห็นดังนั้นก็กังวลในใจจึงตัดสินใจจัดการเรื่องการแต่งงานของลูกชายด้วยตนเองพ่อแม่ไปพบแม่สื่อในพื้นที่ขอให้หาผู้หญิงดีๆให้กับลูกชายซึ่งหมายความว่าระบบจับคู่จะสรรหาคนที่ดีมากตามไปด้วยดังสุภาษิตที่ว่าเงินทำให้โลกหมุนไปเนื่องจากมีเงินคนหาคู่ก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคัดหาหญิงสาวโสดโปรไฟล์ดีไม่กี่วันต่อมาแม่สื่อก็มาพร้อมกับรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งอีกฝ่ายไม่เพียงแต่มีใบหน้าที่สวยมากเท่านั้นแต่ยังมีรูปร่างที่ดีอีกด้วยเป็นผู้หญิงที่สวยเตะตาตั้งแต่มองเพียงครั้งแรกแม่สื่อบอกด้วยว่าผู้หญิงคนนี้มาจากเมืองใหญ่ถึงแม้จะเรียนไม่เก่งจนโดดเด่นแต่ก็เป็นคนมีความสามารถและมีบ้านเป็นของตัวเองสาวคนนี้ถือว่าหาได้ยากเมื่อได้ยินคำอธิบายของแม่สื่อพ่อแม่ของชายหนุ่มก็ดีใจมากและอยากให้ลูกชายได้รู้จักหญิงสาวคนดังกล่าวทันทีแต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือก่อนที่หนุ่มสาวจะได้ทำความรู้จักกันพ่อแม่ก็วางแผนที่จะจัดพิธีหมั้นให้กับเขาทั้งสองคนแล้วเห็นได้ชัดว่าพวกเขากลัวว่าหญิงสาวจะหลุดมือไปเมื่อได้รู้เรื่องแน่นอนว่าลูกชายก็ค่อนข้างต่อต้านแต่ในอีกด้านหนึ่งหญิงสาวกลับพยักหน้าตอบตกลงทันทีทำให้พิธีหมั้นถูกจัดขึ้นก่อนที่ทั้งสองคนจะได้พบหน้ากันด้วยซ้ำในงานการแสดงออกของบ่าวสาวก็ดูแปลกตาไม่มีการสื่อสารใดๆต่อกันเลยหญิงสาวมีรูปลักษณ์ตรงปกเหมือนจะเป็นภาพเป๊ะๆใบหน้าสวยและสัดส่วนโค้งสวยงามทั้งหน้าและหลังเจ้าบ่าวกลายเป็นผู้ชายที่น่าอิจฉาสำหรับผู้ชายด้วยกันซึ่งอย่างไรก็ตามภาพความจริงที่เห็นนั้นปรากฏว่าใบหน้าของเจ้าบ่าวกลับดูเศร้าหมองทำให้หลายคนสงสัยว่าเขามีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์บนอินเทอร์เน็ตจนกลายเป็นหัวข้อสนทนาชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสงสัยตรงกันว่าผู้ชายคงไม่มีความสุขแน่นอนเพราะเป็นใครก็คงอดคิดไม่ได้ว่าหญิงสาวที่สวยมากๆมีรูปร่างดีมีอิสระทางการเงินแถมมีบ้านเป็นของตัวเองทำไมถึงตอบตกลงมั่นหมายอย่างรวดเร็วกับผู้ชายที่เก็บตัวทั้งที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยด้วยซ้ำเว้นแต่เธอต้องการผู้ชายที่ซื่อสัตย์เข้ามารับช่วงต่อการมั่นหมายที่เร่งรีบเช่นนี้ทำให้หลายคนสับสนและตกใจท้ายที่สุดแล้วการมั่นหมายหรือการแต่งงานเป็นเรื่องที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตหากไม่สามารถรับประกันได้ว่าคนสองคนที่มีค่านิยมและทัศนคติต่อชีวิตที่เหมือนกันหลังจากแต่งงานกันมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันในตอนนั้นอาจไม่เพียงเกิดปัญหาระหว่างทั้งคู่เท่านั้นแต่รวมถึงทั้งสองครอบครัวและลูกที่อาจจะเกิดมาในอนาคตอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ